อ่าสวัสดีครับ วันนี้คือว่าผมเองก็อ่าเอา เอาพระงั่งฐานดินที่บูชาไว้ที่ทำงานมาโชว์นะครับ มาให้ดูนะครับว่าเอ่อสร้อยสังวาลแหลมเนี่ยนะครับสร้อยสังวาลแหลมจะมีอยู่สองพิมพ์นะครับอ่าอันนี้ก็เดี๋ยวผมสักครู่นะฮะอันนี้ก็จะเป็น พิมพ์หนึ่งที่ถือว่ามีบล็อกขี้ตาข้างๆหรือบล็อกเนื้อเกินข้างๆอย่างนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นบล็อกนิยมอยู่ นะครับเกรดเอียงขวานะครับแล้วนิ้วกระดก นะครับต้นนี้เนี่ยนะครับจะผิวก็จะออกเป็น ทองดอกบวบหน่อยนะครับเด่นเรื่องโลหะมากกว่านะครับพวกทองผสมพวกอะไรนะครับหล่อมาก็ดินเดิมเต็มนะฮะ <coughs> ตามซอกนะครับก็มีคราบพวกคราบคราบเขาเรียกว่าคราบเขม่าคราบเบ้านะครับตามซอกแล้วก็มีพวก ไอ้ตรงไอ้ตรงขาวๆเนี่ยก็จะเป็นพวกคราบฝุ่นคราบใครที่เอ่อเวลาเวลาเขาใช้อะคาดเอวหรืออะไรอะพวกเวลาโดนเหงื่อโดนอะไรแล้ว เกิดขี้เกลือแห้งนะครับก็จะเป็นคราบๆมันก็จะดูเป็นอ่า <coughs> คลาสสิกตามซอกก็พวกคราบเบ้าเดิมๆก็ยังอยู่ นะครับส่วนของเก๊มันต่างกันยังไงของเก๊ก็ถ้าถ้าทำมาเทียบกันอะโลหะคือต่าง <coughs> โลหะก็คือต่างเหมือนผมเองเคยทำคลิปเทียบไว้แล้วนะก็ลอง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 ดูคลิปเก่าๆดู นะครับแล้วอีกองค์หนึ่ง <coughs> เป็นพิมพ์สร้อยสังวาลแหลมเหมือนกันแต่สังเกตอย่างนี้ครับว่าสร้อยสังวาลแหลมตรงนี้ครับ องค์นี้นะครับกลีบบัวแหลมเนี่ยจะไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะ กลีบบัวแหลมจะไม่เหมือนกันไอ้กลีบนี้จะยาวแล้วสวยกว่า เห็นไหมครับนิ้วกระดกเหมือนกันครับ <coughs> แต่องค์นี้นะครับองค์นี้จะได้ผิวเดิมหน่อยนะครับผิวเดิมหน่อยแต่โลหะพอเปิดครับผิวเนื้อโลหะเหมือนกัน นะครับตามซอกตามอะไรนะครับเบ้าคราบอะไรก็ยังอยู่นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะ มีอ่ามีความเดิมด้านพวกเอ่อพวกสนิมน้ำหมากเวลาประกบเวลาเขาทาบล็อกขี้เอาเอาน้ำขี้วัวมาทามาทาดินทาอะไรนะครับเมื่อโดนความร้อนไอ้คราบพวกนั้นก็ยังติดฝังอยู่ในเนื้อโลหะหรือในหุ่นเทียนที่เราออกมานะครับตรงนี้หุ่นเทียนก็จะเป็นเกรดที่มันแหลมนะครับอาจจะ หล่อมาแล้ว <coughs> ไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าด้วยลักษณะ ที่เห็นตอนนี้ผมมองว่ามันก็สวยดีนะ นะครับโดยสภาพเนี่ย ก็สมบูรณ์ดี นะครับองค์หน้าผากเนี่ยก็หล่อมาแบบเหมือนองค์เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนองค์สร้อยสังวาล เกศดาบของผมอะสร้อยสังวาลคู่นะครับก็เหมือนคล้ายๆแบบ เอ่อเหมือนมีสามตานะครับอันนี้เป็นพวกจินตนาการเอา <laughs> ผมก็จินตนาการเอาเองนะครับอัตลักษณ์มันก็คล้ายๆนะครับด้วยความความเร็วของเขาก็ยิ่งทำให้ดูง่าย นะครับอ่าอันนี้ครับ <coughs> จริงๆกลับมาตอนแรกผิวมันนะ แล้วผมไว้ที่ทำงานเนี่ย เอ่อห้องแอร์ผมอะนะครับห้องแอร์มันก็ประมาณเอ่อสิบเจ็ดองศา เปิดแอร์อยู่ สิบเจ็ด องศาก็ เอ่อ เมื่อโดนโลหะนะครับ ผิวโลหะโดนความเย็นก็เป็นธรรมดาที่ เอ่อ ทำให้ผิวโลหะมีความแห้ง นะครับ อ่า แต่ว่า เอ่อ <coughs> โดยส่วนรวมนะครับ จะแห้งยังไงก็แล้วแต่นะครับ ความ เอ่อ ความเก่า นะครับ ก็ยัง ยัง ยังเหมือนเดิมยังดูง่ายนะครับ ยังดูง่าย ขอบบล็อกนะครับ อันนี้ก็ เอ่อ หมายว่าใช้มาสมัยก่อนนี่ก็ห่วงก็ขาดแล้วนะครับ <coughs> ดินเดิมเต็มนะฮะ อ่า ดินเดิมเต็ม นะครับ อ่า นี่ครับ ส่วนใหญ่แล้วสององค์นี้ก็จะเด่นเรื่อง เอ่อ พวกคงกระพันชาตรีครับ โดยส่วนใหญ่นะก็จะเด่นพวกเรื่องคงกระพันชาตรีหรือ เขามักจะให้คู่กับพระงั่งเศียรโล้น โดยเขา เอ่อ มองว่าตัวผู้ตัวเมีย อย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ เขาก็อันนั้นคือความเชื่อใน ในกลุ่มสายพระงั่งนะครับ ก็หัวแหลมก็ตัวผู้นะครับ หัวโล้นก็ตัวเมีย เขามักจะใช้คู่กัน หัวโล้นก็จะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม หัวแหลมนี่ก็ พวกสายบู๊นะครับ ท้าชนท้าต่อย นะครับ พวก เอ่อ คงกระพันชาตรี มักจะมีเขาเรียกว่า เอ่อ มีเมตตาหรือว่าไว้คุมลูกน้องนะครับ หรือเดินทางไกล นะครับ ก็ ก็พกได้นะครับ เศียรแหลม แต่โดยส่วนใหญ่ผมขอพูดว่า เอ่อ อย่างนี้ครับ โดยส่วนใหญ่เลย เอกอุของ ของเศียรฐานดินนะครับ พระงั่งฐานดินโดยส่วนใหญ่เลย เขาจะเน้นเรื่องคงกระพันชาตรีเป็นหลักก่อนนะครับ เน้นก่อน แคล้วคลาด คงกระพันพวกนี้นะครับ เป็นหลักก่อน จะไม่เหมือนพวก เอ่อ ตาแดง ตาแดงเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่พวกพระงั่งตาแดงเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่ จะเน้นสายล่างซะส่วนใหญ่ นะครับ แต่ก็เรื่องอภินิหารหรือ หรือพุทธคุณต่างๆ อนุคุณต่างๆ ก็จะมี พวกคงกระพันเนี่ย ผมได้ยินมาเยอะเหมือนกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ ก็ เอ่อ น่าพกติดตัวได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตาแดงต้องคุมให้ดี ผมบอกก่อนว่าตาแดงถ้าคุณใช้เจอองค์แรงๆ คุณต้องหมั่นทำบุญเยอะๆ คุมให้ดี เพราะ เวลาเราได้สิ่งที่เราขอเขาแล้วเนี่ย เวลาเขาตีกลับมันก็แรงเหมือนกัน นะครับ อ่า อันนี้ครับผมเอามาให้ดู นะครับ ว่า เอ่อ เห็นไหมครับว่าสร้อยสังวาลเนี่ยเก็บบัวแหลม อันนี้ก็เก็บบัวแหลมเหมือนกัน แต่ว่าบัวแหลมคนละบัวเห็นไหมฮะ แหลมคนละแบบ เห็นไหมครับ ก็จะมีอยู่สองพิมพ์ นะครับ ไอ้พิมพ์เนี้ยนะครับ เก็บสวยๆเนี่ยก็จะหาได้น้อยหน่อย คือหาพบได้น้อยหน่อย เท่านั้นเอง ส่วนองค์นี้ถ้าเป็นพิมพ์นี้นะครับ สังเกตที่เก็บแหลมแล้วมีไฟด้านข้าง เห็นไหมครับ บัว อ่า บัวแหลมมันจะไฟกันนะครับ แต่ด้วยบล็อกนิยมจะเป็นมีขี้ตาตรงนี้ น้ำตาหยดนึง เหมือนบล็อกขี้ตาตรงนี้นะครับ เป็นบล็อกในพิมพ์ทุกบล็อกนะครับ หล่อมาก็เป็นแบบนี้ทุกบล็อกอ่านี่ฮะ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้คือผมแวะก็แวะมาทักทายกันเพราะว่า พระงั่งที่ผมบูชาไว้ที่ทำงานผมก็มีอยู่ นะครับแล้วก็เออพอพอดีพอค้นเจอก็อ่ะเอามาโชว์เอามาให้ดูกันว่าอ่ามันมีมันมีกลีบบัวเนี่ยนะครับมันมีสองแบบนะกลีบบัวแหลมมีสองแบบพิมพ์เล็ก นะครับจริงๆพิมพ์เล็กเนี่ยนะครับ เหมาะสำหรับการพกพาทุกที่นะมันก็พกง่ายๆกว่าพิมพ์ใหญ่ นะครับอ่าโอเคครับ อ๋ออีกอย่างนึงครับสำหรับผู้หญิงเนี่ยพกได้นะ นะครับผู้หญิงพกได้เลยพวกพระงั่งหรืออะไรอ่ะคุณบูชาดีๆนะครับผู้หญิงพกได้นะครับแต่ส่วนตัวนะส่วนตัวผมไม่แนะนำให้ บูชาด้วยประจำเดือนหรือบูชาด้วยเลือดส่วนตัวผมนะ เท่านั้นเอง นะครับอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ อ่าสวัสดีครับ